ฮามลูกชายของโนอาห์ทำบาปอะไร ทำไมคานาอันถึงถูกสาป เรื่องนี้ปรากฏอยู่ในปฐมกาล เก้า ข้อ สิบแปด ถึง ยี่สิบสี่ และบุตรชายทั้งหลายของโนอาห์ที่ได้ออกมาจากเรือคือเชมและฮามและยาเฟท และฮามเป็นบิดาของคานาอัน เหล่านี้เป็นบุตรชายสามคนนั้นของโนอาห์ และจากสามคนนี้แผ่นดินโลกทั้งสิ้นมีมนุษย์กระจายออกไปทั่ว และโนอาห์เริ่มเป็นชาวสวน และท่านปลูกสวนองุ่นแห่งหนึ่ง และท่านได้ดื่มเหล้าองุ่นนั้นและเมาไป และท่านไม่ได้คลุมกายภายในเต็นท์ของท่าน และฮามบิดาของคนคานาอันเห็นความเปลือยเปล่าของบิดาของตน และได้บอกพี่น้องทั้งสองคนของเขาที่อยู่ข้างนอก และเชมกับยาเฟทเอาผ้าผืนหนึ่ง และพาดผ้านั้นบนบ่าของเขาทั้งสอง และเดินหันหลัง และหน้าของพวกเขาหันไปทางข้างหลัง และพวกเขาไม่เห็นความเปลือยเปล่าของบิดาของพวกเขา และโนอาห์ส่างเมาจากเหล้าองุ่นของท่าน และรู้ว่าบุตรชายสุดท้องของท่านได้ทำอะไรแก่ท่าน ถ้าเราอ่านพระคัมภีร์แบบผิวเผินคงคิดว่าฮามได้เห็นความเปลือยเปล่าของบิดา จากนั้นเขาก็นำเรื่องความเปลือยเปล่าของบิดาไปโพธนาไปเล่าให้พี่น้องฟังในทางเสียหายแบบไม่ให้เกียรติพ่อตัวเองในเชิงดูถูกดูหมิ่น บางคนได้อธิบายในเนื้อหาบริบทนี้นะคะว่าฮามได้มีเพศสัมพันธ์กับพ่อของตัวเอง จึงเป็นเหตุให้คานาอันถูกสาปแช่ง แต่ถ้าเราอ่านไล่เรียงเนื้อหาแล้วก็เพื่อให้เกิดความเข้าใจในเนื้อหาจริงๆ คำถามตั้งต้นก็คือคานาอันเป็นลูกของใคร เขาเกิดมาได้อย่างไร พระคัมภีร์ได้อธิบายว่าคานาอันเป็นลูกของฮาม ซึ่งเราพบในปฐมกาล เก้า ข้อ สิบแปด แล้วก็ปฐมกาล สิบ ข้อ หก และบุตรชายทั้งหลายของฮามคือคูช และมิสรายิม และพูธ และคานาอัน ในปฐมกาล เก้า ยี่สิบสอง และฮามบิดาของคนคานาอัน เห็นความเปลือยเปล่าของบิดาของตน คำว่าเห็นหรือว่าดูตามรากศัพท์ภาษาฮีบรู หมายถึงการมีเพศสัมพันธ์นะคะ หมายความว่าฮามได้มีเพศสัมพันธ์ กับพ่อตัวเอง ใช่หรือไม่ ถ้าถ้าตีความแบบนี้ใช่ไหมคะ หลายคนอาจจะตีความแบบนี้ว่าฮามมีเพศสัมพันธ์กับพ่อตัวเอง ถ้าในรากศัพท์ภาษาฮีบรูให้คำอธิบายว่าเห็นหรือดู หมายความว่าการมีเพศสัมพันธ์ ดังนั้นเป็นไปได้หรือไม่ว่าฮามมีเพศสัมพันธ์กับพ่อตัวเอง แล้วออกลูกมาเป็นคานาอันเป็นไปได้หรือไม่ แน่นอนเป็นไปไม่ได้ แต่ถ้าเกิดว่า ฮามมีเพศสัมพันธ์กับภรรยาตัวเอง แล้วออกลูกมาเป็นคานาอันแล้วถูกสาป ถ้าคิดในเชิงลึกแน่นอนมันน่าจะมีอะไรมากกว่านั้น ซึ่งคำตอบเราพบในสำนวนการใช้คำการใช้ ภาษาของพระคัมภีร์ที่ได้อธิบายไว้ในเลวีนิติ ในเรื่องของบทลงโทษการทำผิดด้านศีลธรรม เลวีนิติ ยี่สิบข้อสิบเอ็ด และชายคนใดที่ร่วมหลับนอนกับภรรยาบิดาของตน ก็ได้เปิดเผยความเปลือยเปล่าของบิดาตน ทั้งสองคนนั้นต้องถูกประหารชีวิตอย่างแน่นอน โลหิตของพวกเขาจะตกอยู่บนพวกเขาเอง สรุปก็คือฮามได้มีเพศสัมพันธ์กับภรรยาของโนอาห์ นั่นหมายความว่าเขาได้มีเพศสัมพันธ์กับแม่ของตัวเอง จากนั้นฮามก็ออกไปบอกกับพวกพี่ๆ เพื่อแสดงตนว่าเหนือกว่าคนเหล่านั้น ประมาณว่าฉันคือพ่อเลี้ยงของพวกเธอ ฉันเป็นหัวหน้าครอบครัว ฉันเป็นผู้นำครอบครัว คล้ายๆกับเรื่องของอับซาโลม ลูกชายของกษัตริย์ดาวิด ที่ได้เอาภรรยาหรือนางสนมของพ่อมาเป็นเมียตัวเอง หรืออีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องของรูเบน ที่ได้นอนกับภรรยาน้อยของบิดาตัวเอง ส่วนในฝั่งของเชมและยาเฟตก็ปฏิเสธไม่ดูความเปลือยเปล่าของบิดาของท่าน ในเลวีนิติบทที่ สิบแปด ก็ได้อธิบายเพิ่มเติมในเรื่องของเพศสัมพันธ์ ในเรื่องข้อห้ามของความเปลือยเปล่า ในบางฉบับแปลได้ใช้คำว่าเปิดของลับ เลวีนิติ สิบแปด ข้อหกถึงแปด ผู้หนึ่งผู้ใดในพวกเจ้าต้องไม่เข้าหาคนใดที่เป็นญาติสนิทของตน เพื่อเปิดเผยความเปลือยเปล่าของพวกเขา เราคือพระเยโฮวา ความเปลือยเปล่าของบิดาเจ้าหรือความเปลือยเปล่าของมารดาเจ้า เจ้าต้องไม่เปิดเผยเลย นางเป็นมารดาของเจ้า เจ้าต้องไม่เปิดเผยความเปลือยเปล่าของนางเลย ความเปลือยเปล่าของภรรยาบิดาของเจ้า เจ้าต้องไม่เปิดเผยเลย นั่นคือความเปลือยเปล่าของบิดาเจ้า นี่คือเหตุผลทั้งหมดว่าทำไมคานาอันถึงถูกสาป ปฐมกาล เก้า ยี่สิบห้า และท่านพูดว่าคานาอันจงถูกสาปแช่ง และเขาจะเป็นทาสแห่งทาสทั้งหลายของพี่น้องของเขา คือลึกๆแล้วฮามเขาต้องการเป็นหัวหน้าครอบครัวด้วยการมีลูกกับแม่ของตัวเอง ผ่านทางการมีเพศสัมพันธ์หรือเรียกได้ว่าเป็นการข่มขืน ทำให้คานาอันถูกสาปแช่ง กลายเป็นทาสรับใช้พี่น้อง เนื่องจากว่าคานาอันเป็นผลผลิตแห่งความชั่วร้าย ถ้าเป็นศัพท์ทั่วไปเราก็อาจจะเรียกได้ว่าทำเรื่องบัตรสี ซึ่งทำให้พระพรไปไม่ถึงลูกหลานของเขาเอง เป็นไปได้ไหมว่าฮามตั้งใจที่จะตั้งคานาอัน ให้เป็นบุคคลสำคัญ เช่น เป็นพงศ์พันธุ์สายเกิดของพระเมสสิยาหมายถึงพระเยซู แต่พระเจ้าไม่ได้เลือกเขานะคะ พระเจ้าเลือกเชมให้เกิดในสายตระกูลของกษัตริย์ดาวิด พระเจ้ารับรองโนอาห์แต่การกระทำของฮามได้ดูถูกดูหมิ่นหรือว่าเหยียดหยามพระยาเวห์เป็นอย่างมาก ทั้งๆที่พระองค์ตั้งใจจะอวยพรเขาอยู่แล้ว ปฐมกาล เก้า ข้อ เจ็ดถึงเก้า และพวกเจ้า พวกเจ้าจงมีลูกดกและทวีมากขึ้น จงออกลูกอย่างบริบูรณ์ในแผ่นดินโลกและจงทวีมากขึ้นในนั้น และพระเจ้าทรงพูดกับโนอาห์และบุตรชายทั้งหลายของท่านที่อยู่กับท่านโดยตรัสว่า และเราเองดูเถิด เราตั้งพันธสัญญาของเราไว้กับพวกเจ้า และกับเชื้อสายของพวกเจ้าที่มาภายหลังพวกเจ้า พอโนอาห์ส่างเมาแล้วรู้ว่าฮามได้ทำอะไรแก่ท่าน สิ่งที่เกิดขึ้นก็อยู่ในปฐมกาล เก้า ยี่สิบหกถึงยี่สิบเจ็ด และท่านพูดว่าสาธุการแด่พระเยโฮวาห์พระเจ้าของเชม และคานาอันจะเป็นทาสของเขา พระเจ้าจะทรงเพิ่มพูนยาเฟต และเขาจะอาศัยอยู่ในเต็นท์ทั้งหลายของเชม และคานาอันจะเป็นทาสของเขา